เพื่อนไม่ลำบาก เรารอรถไฟกันอยู่ที่สถานีลพบุรีนะคะ ก็เรากะว่าจะขึ้นรถไฟไปพิษณุโลกรอบ เที่ยงคืนครึ่ง อืม เป็นรถนอน เดี๋ยวมารอดูกันว่าสภาพแต่ละคนจะเป็นยังไง
นี่ก็คือ อยู่บนรถไฟเตรียมนอนนั่นแหละ เรา นอนบนรถไฟเราได้เตรียมบนนะ
นี่เรานั่งตุกตุกกำลังจะไปบขสเก่ากันนะ แต่ว่า มันก็ยังมืดๆอยู่ เรานั่งตุกๆมา
คีรีมาศ
ฮะ
คิดเขาให้ลงคีรีมาศ
ก็ต้องไปต่ออะพอรถมัน
ต่อรถไฟคีรีมาศ
พอรถมันไม่มีอะวิโรคีรีมาศอะ น้องก็ต้องไปลงสุโขทัยเนี่ย
อ๋อ
ใช่คะ
สองคนร้อย คนละห้าสิบบาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำเต้าหู้ถุงละเท่าไหร่อะคะ
ถุงละสามบาทจ้ะ
แถวบ้านหนูหาไม่ได้แล้วนะสามบาทอะ แต่ขายถูกมาก ขายหมดไวๆนะคะ โอ้ อืม นี่กำลัง ไปเขาหลวงกัน มาเหมารถต่อกันที่บขสนะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายลงมา แต่ถ้าใครมาหลายคนมันก็จะ ถูกกว่าไง นู่น น่าจะเป็นเขาที่เราจะไปขึ้นกัน จะไปติดต่อเรื่องเต็นท์แล้วก็ถุงนอน อืม เฮ้ยลืม
ขึ้นมาเลยลูก
ชื่อลืมหนูไม่ได้เอาสมุดมา
หนูไม่ได้เอาสมุดมา ได้จ้าสองที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผ้าห่มมีค่ะผ้าห่มสามสิบถุงนอนสามสิบเสื่อยี่สิบ
เอาเอาเป็น
อันอันนี้อีกนิดนึงลูก
รองนอนสอง
ขอชื่อเบอร์โทรเจ้าของมาจากขยะแผ่นสอง
เราชั่งกิโลกระเป๋านะ ของเรากับของเจ๊อี
สามสิบโลแล้ว
สิบโล
นี่สองโล
กิโลละยี่สิบห้าบาท จะไปยอดนู้นกัน ยอดหรือเปล่าไม่รู้
เคยมากันหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลยนะ
เออแล้ว
แต่เขาบอกที่นี่โหดกว่าภูกระดึงอีกนะ
เออที่นี่ไม่ถึงสี่กิโลอ่ะ
แต่ว่า
สามพันเจ็ดยี่สิบแต่เส้นทางมันค่อนข้างชัน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ภูกระดึงเรียกพี่นะครับภูกระดึงเรียกพี่
อืม ค่ะ
คิดว่าน้ำดื่มไม่พอไปซื้อกันเลย
ไม่น่าจะพอหนูเลย
นะครับ แล้วไทยนี้จะมีนู่นเลยเอ่อตะเคียนคู่กับน้ำดิบใหญ่ไปปลายที่จะถึงเลยลูก
อืม
เดินขึ้นไปถึงข้างบนแล้วตอนเย็นน่ะหนูจะไปชมพระอาทิตย์ตกที่เขาพระแม่ย่าน่ะ จากเต็นท์ไปน่ะ
ค่ะ
ไม่ยาก
เกือบแปดร้อยเมตรนะเจ็ดร้อยกว่าเมตรไปดูพระอาทิตย์ตกไปสูดอากาศอันสูงสุดของยอดเขาหลวงเลยนะครับแต่ตอนเช้าที่ผานาลายอ่ะใกล้จากเต็นท์มาผานาลายอ่ะสี่ร้อยเมตรแต่ถ้าหนูมีกล้องซูมดีๆมานั่งตอนเย็นประมาณสักหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่มนะมานั่งชมแสงสีที่ผานาลายนะครับสุโขทัยนี่โอ้โหระยิบระยับเป็นทะเลทะเลหลวงลูกเข้าใจลูก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เออหนูก็ไปซูมแล้วโครงการขยะคืนถิ่นน่ะนะครับหนูมีถุงพลาสติกไปไหมลูกงั้นก็ไปหาขโมย
ค่ะ มี
มีอยู่ที่
มีอยู่
เออเปลือกลูกอม
กระเป๋า
กระเป๋า
ถุงขนมอะไรก็แล้วแต่ที่มัดจำเอาไว้สองร้อยบาท
เออไม่ได้เอาติดสองนี่มาไว้เลยอะ
อืม
หนูก็เอากลับมาแล้วก็มาเอากระตังกลับเออลุงชื่อลุงก่อนนะครับ
มีถุงขยะอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับหนูเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปซื้อน้ำ
มาจ้ะ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน
เอาไปซื้อน้ำก่อนไปไปมาซื้อตรงนี้
ดูทรงหน้าน้ำจะไม่พอ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เป็น buddy กันนะครับไปซื้อคนเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เก้าโมงครึ่ง เราเดินกัน เราเริ่มเดิน โอ้ดูดิ อุ้ยผีเสื้อเต็มเลย ที่นี่ผีเสื้อเยอะมาก
ก็คือยังไม่นับนะ
ไหนนะ
เนี่ย
เราไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติเลยไหม
ที่เราเดินเมื่อกี้ก็คือยังไม่นับ
เรา เราไม่ต้องขึ้นยอดเขาแล้ว
สามพันเจ็ดร้อยนะคะ อันนี้คือเพิ่งอีกร้อยเมตรเราถึงจะเริ่มนับทางขึ้น
ต่อไปนี้เราจะขึ้นทางชันแล้ว ดูดิ เดี๋ยวจะอีไปนู่นละ ภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าถ่ายได้แค่ช่วงแรกแหละ เจนคิดว่าช่วงหลังเจนน่าจะ เอาให้ถึงยอดก็พอ อุ้ยผีเสื้อเยอะมาก ผีเสื้อเยอะมากๆ ว่ายังเดินไม่ถึงไหน แต่ว่าที่เนี่ยอันตรายตรงหินเว้ย หินมันเป็นหินลอยอะ หินลอยลอย ค่อยๆไป โหดูหินก้อนนี้ดิ โหดูทางดิ พักก่อน ตอนนี้เพิ่งถึง สามร้อยเจ็ดสิบ เมตร โอ้ยเหนื่อยมากแม่
จุดพักแรก
แต่เพิ่งถึงจุดพักแรกต้นประดู่ใหญ่ อยากจะกรี๊ดออกมา แล้วก็คือต้องไปต่ออีก กี่โลวะเนี่ย
สามโล
สามโล
สามโลสามสามโลห้าสามโลหกนี่สามโลสี่
คุณพระ โอ้ยอยากจะกรี๊ดออกมา เดินไม่ได้นิดเดียว มีอาการแล้วนะ หอบแดก
I hear the beat,
อะไรอ่ะ นี่เหนื่อย แล้ว
it's in my chest,
โอ้ โอ้ my god
got me feeling some kind of way.
หนึ่งกิโลแล้วแหละ
I confess the rhythm takes over,
ไป ไปนี่หมายถึงแจนอะขาไป
no room to rest.
ดู เออ เท่านี้ก่อนนะ
My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody,
แบบ ดูดิ
it's smooth and sweet,
ดูสภาพ ก็เหมือนเดินกลับบ้าน
เออ
สิบรอบ
พูดอีกก็ถูกอีก
<laughs> พูดได้คำเดียวขจี เขียวขจีเลย หมายถึงหน้าหน้ามืดเขียวขจีเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ชันมากชันมาก
เออ
อ่ะ รอบเดียวพอเด้อ
เออไม่มาแล้วด้วย
นี่ ไปสู้
ไปถู
It's smooth and sweet,
ตอนนี้
like honey dripping from a golden bee.
เราเดินมาได้ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
It's the soundtrack to my soul's heat,
เพิ่ง ได้แค่ หนึ่งจุดสี่โล
making me move from my head to my feet.
เพิ่ง ถึง ตรง ป่ากกไผ่
My heartbeat,
กกไผ่ป่า เออ
yeah,
เออ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เนี่ย
so loud.
แต่สภาพเราสองคนคือบ่ไหวแล้ว
อยู่
อุ๊อีกสองร้อยเมตรถึงจุดชมวิว งั้นไปอีกสองร้อยเมตรดีกว่า
Can't help but sway.
ทุกคนเราใกล้แล้วนะ
It's my heart.
ใกล้ถึงยอดเขา อย่างน้อยเราก็กลางแล้ววะอะ
กลางหรือยังก่อน
กลางแล้วเราเห็น เราเห็น around the world ขนาดนี้ แต่หัวใจเต้นตอนเนี้ย เหมือนเราให้ดูใจเดินทางลัดนิดนึง แล้วดูดิ
My worries fade.
ตอนนี้ เราเจอทานน้ำน้อยๆ เออ ควรเก็บมาล้างหน้าจริงๆนั่นแหละ
My spirit's unchained in the symphony of love. I am
ตาน้ำน้อยๆออกมาจากภูเขา รูน้อย
so loud.
ๆเย็นมาก
Baby,
เย็นมาก
that I found when the music plays. I just can't help but sway.
สอง
ณจุดจุดนี้
สองร้อยเมตร จากตะกี้ แต่ดูน้ำน้ำเสียงนะ ไม่อยากตัดให้ดูหน้า เฮีย โห
สองร้อยเมตรที่โหดร้ายมาก
เหมือนจะฆ่ากันให้ตายอ่ะ เคยได้ยินมา เป็นสองร้อยเมตรที่ ฉันมาทำอะไร ฉันขึ้นมาทำไม ทำไมไม่ลานอนอยู่บ้านสบายๆวะ คืออะไร อ่ะ
ฉันห้าวทำไม
ฉันน่าทำไม แต่ก็ดูวิว อ่ะ วิว คุ้มค่าไหม ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ต้นตะเคียนคู่แล้วนะคะ นู่นตะเคียนหนึ่งต้น ใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วก็ตะเคียนอีกหนึ่งต้นเป็นคู่กัน ปกป้องดูแลป่า เดินมาไกลขนาดนี้เรามีไอเทมแนะนำ นี่จ้า ดีมาก สมควรที่ต้องใช้ มันดี ข้าวเที่ยงแล้วความหิวไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก ดูสภาพดิ แล้วดูสภาพอื่น เบิกภัย เบิกเราก่อน เมื่อไหร่จะถึง สู้ ตรงตรงเป็นตรงนี้มั้งน้ำดิบ ที่กรอกน้ำตื้อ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  ร้อนมาก สามร้อยเมตรที่ขึ้นมาจากตะกี้ ร้องไห้โอ้ยดูไงอือหือ อือหือ ข้าวที่กินไปตะกี้ก็คือ สลายออกเป็นเหงื่อหมดแล้วดูหน้า จิ้ว หน้าไม่จิ้วแล้ว เราเดินมาได้ เป็นทางที่หลอกลวงเราอะ เพราะว่าเหมือนเดินลงเขาอะ แล้วพอไปถึงไทรงามก็คือเดินขึ้นเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้สวยนะเนี่ยมุมเนี่ย โอ้ต้นไทรนะคะ เหนื่อยมากเย็นมาก ป่องล่องนางนาค ถ้าทุกคนฟังดีๆจะได้ยินเสียงน้ำตกนะ เหนื่อยมากเห็นอีความชันนู่นไหมนู่นไหม นั่นน่ะ อีกนิดเดียว มันเป็นทางลาดใช่ไหม เราก็แบบ เออ ดีใจ ใกล้จะถึง อันนี้คืออะไร อะไรก่อนอีเนินเนี่ย แล้วมันไม่ได้เนินธรรมดานะ มันเนินยอดนู่น โอ้โห
คนอื่นนะเขามากินก่อนพวกหนูอีก
หนู
แก
เขาเก่งเนาะ
นี่เขาอาจจะรอของไม่พอหาบไงเขาจะไปอืม
อืม โอ้
เพราะผมเห็นนะ
คือตอนนี้พวกหนูกลายเป็นล่ามไปแล้วเด้อหนูไม่ไปเวียดนามหนูก็ได้คุยกับคนเวียดนามอืมขอบคุณนะคะ
Cầm mọi người cái Coca rồi.
ไป ไปกันต่อ หูยแค่เห็นทางขึ้นก็ขยาดแล้วเด้อ ขยาดที่ไป
หนึ่งกิโลนะจ๊ะ
จริงปะเนี่ย
จริงลุงบอกเมื่อกี้
ขานี่อ่อนรอแล้วอ่ะ
แต่ว่าลุงบอกว่ามันจะขึ้นแค่หน่อยๆอย่างนี้ นอกนั้นเป็นทางลาด
จ้า เชื่อถือได้ไหม บอกว่าเดินสี่สิบห้าองศาแต่เนี้ยเก้าสิบองศานะ เดินอย่างนี้มาเกือบสองร้อยเมตรแล้ว อาจารย์ก็จะเดินต่อไป เลือกอะไรไม่ได้ ความสวย ย่อมแลกมาด้วยความลำบาก